สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์โลก ช่วงที่เราเรียกว่า ยุคปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ยุคนี้เกิดขึ้นช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด ซึ่งเป็นยุคที่มนุษย์เริ่มมองโลกด้วยสายตาใหม่ จากที่เคยเชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปตามประสงค์ของพระเจ้า ก็เริ่มตั้งคำถามว่าธรรมชาติมีกฎเกณฑ์อะไรซ่อนอยู่บ้าง การเปลี่ยนแปลงนี้ไม่ใช่แค่ในวิชาฟิสิกส์ ดาราศาสตร์ หรือชีววิทยาเท่านั้น แต่มันได้เปลี่ยนแปลงวิธีคิดของมนุษย์ทั้งโลก และกลายเป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีที่เราใช้ในทุกวันนี้ครับ ครับ ต่อไปเราจะมาพูดถึงเรื่องสภาพก่อนเกิดการปฏิวัติครับ ก่อนหน้าศตวรรษที่ สิบหก โลกของเราอยู่ในยุคที่ศาสนาและปรัชญาเป็นใหญ่ นักคิดในยุคกรีก เช่น อริสโตเติล และปโตเลมี สอนว่าโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล ทุกคนเชื่อว่าดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดาวเคราะห์ต่างๆ หมุนรอบโลก ความเชื่อนี้ถูกนำไปผสมกับคำสอนของศาสนาคริสต์ จนกลายเป็นหลักความจริงที่ห้ามโต้แย้ง ใครที่กล้าตั้งคำถามอาจถูกมองว่าเป็นคนนอกรีต ดังนั้นการศึกษาวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นจึงถูกจำกัดอยู่ภายใต้กรอบความเชื่อ ไม่ใช่การสังเกตหรือการทดลอง ครับ ต่อไปเราก็จะพานักเรียนไปทำความรู้จักกับจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นเมื่อมนุษย์เริ่มเปิดโลก การเดินเรือของนักสำรวจอย่างโคลัมบัสและมาเจลลัน ทำให้พบว่ามีที่ดินแห่งใหม่และธรรมชาติที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน สิ่งนี้ทำให้คนเริ่มสงสัยกันว่า ความรู้ที่มีอยู่ในตำราเก่าอาจจะไม่ถูกทั้งหมด ขณะเดียวกันการประดิษฐ์แท่นพิมพ์ของโยฮันกูเตนเบิร์กทำให้หนังสือและความรู้เผยแพร่ไปได้กว้างขวาง คนจำนวนมากเข้าถึงแนวคิดใหม่ๆ และเมื่อมีการสร้างเครื่องมืออย่างกล้องโทรทัศน์และกล้องจุลทรรศน์ มนุษย์ก็เริ่มมองเห็นสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ ครับ ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงนักวิทยาศาสตร์ผู้เปลี่ยนโลกมีใครบ้าง ไปดูกันเลยครับ คนแรกนะครับ นิโคลัส โคเปอร์นิคัส นิโคลัสนะครับ เป็นชาวโปแลนด์คนแรกๆ ที่กล้าตั้งคำถามกับแนวคิดว่าโลกเป็นศูนย์กลางจักรวาล เขานำเสนอทฤษฎีใหม่ที่เรียกว่าดวงอาทิตย์ เป็นศูนย์กลางของจักรวาล โลกและดาวเคราะห์อื่นๆ โคจรรอบดวงอาทิตย์ ถึงแม้จะขัดกับความเชื่อในยุคนั้น แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดทางวิทยาศาสตร์ ครับ คนต่อไปนั่นก็คือกาลิเลโอ กาลิเลอี กาลิเลโอครับจากอิตาลีครับใช้กล้องโทรทัศน์ที่เขาสร้างขึ้นเนี่ยสังเกตท้องฟ้า เขาพบว่าดาวพฤหัสมีดวงจันทร์เป็นบริวาร และดวงจันทร์ของเรามีหลุมไม่ได้เรียบเนียน สิ่งนี้พิสูจน์ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งหมุนรอบโลก และธรรมชาติมีความซับซ้อนมากกว่าในตำราที่กล่าวไว้ กาลิเลโอยังเป็นคนแรกๆ ที่ใช้การทดลองเชิงปริมาณ เช่น การวัดการตกของวัตถุ เพื่อพิสูจน์ด้วยตัวเลขจริง แม้เขาจะถูกศาสนจักรต่อต้าน และต้องยอมรับคำสอนเดิมในภายหลัง แต่งานของเขาก็ยังเป็นรากฐานสำคัญของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ และคนต่อไปครับ ยอนเนส เคปเลอร์ เคปเลอร์เป็นชาวเยอรมัน ใช้ข้อมูลการสังเกตของนักดาราศาสตร์รุ่นก่อน เขาพบว่าดาวเคราะห์ไม่ได้หมุนเป็นวงกลม แต่หมุนเป็นวงรี และเขาเขียนกฎการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ทั้งสามข้อ ซึ่งอธิบายการเคลื่อนไหวได้อย่างแม่นยำ ครับ และต่อไปไอแซค นิวตัน นิวตันเป็นชาวอังกฤษที่สรุปความรู้ทั้งหมดในยุคนั้น เขาได้เขียนหนังสือ Principia Mathematica อธิบายเรื่องกฎของแรงโน้มถ่วงสากล และกฎการเคลื่อนที่ สาม ข้อ เขาให้พวกเราได้เข้าใจว่ากฎของธรรมชาติสามารถอธิบายด้วยคณิตศาสตร์ สิ่งที่อยู่บนโลกเช่น การตกของแอปเปิล และสิ่งที่เกิดบนฟ้า เช่นการโคจรของดาวเคราะห์ เป็นผลจากกฎเดียวกัน ผลงานของนิวตันถือว่าเป็นการปิดฉาก ยุคปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ และเปิดประตูสู่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ครับ และต่อไปการปฏิวัติในวงการแพทย์ ขณะเดียวกันในด้านการแพทย์ก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน นักกายวิภาคศาสตร์ชาวเบลเยียม อันเดรียเวซาเลียส กล้าผ่าศพเพื่อศึกษากายวิภาคด้วยตนเอง เขาพบว่าตำราเก่าหลายเล่มที่สอนจากสัตว์ไม่ตรงกับร่างกายมนุษย์จริงๆ ส่วนวิลเลียมฮาวีก็ศึกษาการไหลเวียนโลหิตของเลือด และค้นพบว่าหัวใจคือจุดศูนย์กลางที่สูบฉีดไปทั่วร่างกาย การค้นพบนี้เป็นจุดเริ่มต้นของวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์สมัยใหม่ครับ ผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก การปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่ห้องทดลอง แต่มันเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบครับ ด้านความคิด มนุษย์เริ่มเชื่อในเหตุผลและหลักฐาน แนวคิดนี้ขยายไปสู่ยุคที่เราเรียกว่า ยุคแห่งการตรัสรู้ ซึ่งมีผลต่อการเมือง การศึกษา และสิทธิมนุษยชน ด้านเทคโนโลยีและเศรษฐกิจ เข้าใจในธรรมชาติทำให้มนุษย์สร้างเครื่องจักรและเครื่องมือใหม่ๆ และนำไปสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ด้านการแพทย์และชีวิตประจำวัน วิทยาศาสตร์ทำให้เรารักษาโรคได้ดีขึ้น มีวัคซีน ยา เครื่องมือการแพทย์ เทคโนโลยีสื่อสาร และระบบขนส่ง และในปัจจุบันวิทยาศาสตร์ยังต่อยอดไปสู่เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ การสำรวจอวกาศ และพลังงานสะอาด ทั้งหมดนี้มีรากฐานจากการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นเมื่อ สี่ร้อย ปีก่อน ยุคปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นเพียงช่วงเวลาที่เกิดการค้นพบทางวิทยาศาสตร์เท่านั้น แต่เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์ต่อโลกและต่อความจริงอย่างแท้จริง มนุษย์เริ่มเลิกเชื่อเพียงเพราะมีคนบอก แต่หันกลับมามีเหตุผล การสังเกต การทดลอง เพื่อค้นหาความจริงด้วยตนเอง จากโลกที่เคยอธิบายทุกสิ่งด้วยศรัทธาและความเชื่อ ก็เปลี่ยนเป็นโลกที่อธิบายด้วยหลักฐานและกฎของธรรมชาติ การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้มนุษย์ตระหนักว่าความรู้ไม่ได้เกิดจากการยอมรับสิ่งที่มีอยู่ แต่เกิดจากการตั้งคำถามและกล้าที่จะค้นหาคำตอบใหม่ๆ ซึ่งแนวคิดนี้กลายเป็นพื้นฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และความก้าวหน้าทุกอย่างของโลกในปัจจุบันครับ ในปัจจุบันแนวคิดจากยุคปฏิวัติทางวิทยาศาสตร์ยังคงเป็นพื้นฐานสำคัญของโลกสมัยใหม่ ทุกสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี สมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ รถยนต์ เครื่องมือแพทย์ ไปจนถึงการสำรวจอวกาศ ล้วนแล้วเกิดจากการสืบต่อจิตวิญญาณของยุคนั้น คือการใช้เหตุผล การทดลอง และหลักฐาน เพื่อสร้างความรู้ใหม่อยู่เสมอ มนุษย์ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยังคงเดินตามแนวทางของนักวิทยาศาสตร์ในอดีต เราใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในการแก้ไขปัญหาต่างๆ เช่น การรักษาโรค การป้องกันภัยธรรมชาติ การจัดการพลังงาน และการพัฒนาเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ทั่วโลก ดังนั้นแม้ยุคปฏิวัติวิทยาศาสตร์จะผ่านมาหลายร้อยปีแล้ว แต่แนวคิดการแสวงหาความจริงด้วยเหตุผลและหลักฐาน ยังคงเป็นหัวใจของความก้าวหน้าทั้งหมดในโลกปัจจุบัน และจะยังนำพามนุษยชาติไปสู่การค้นพบใหม่ๆในอนาคตครับ ความรู้ทุกอย่างเริ่มต้นจากความสงสัย ขอให้เรากล้าคิด กล้าทดลอง และไม่หยุดตั้งคำถาม เพราะนั่นคือจิตวิญญาณของวิทยาศาสตร์ จัดทำโดย นางสาวภัทรวดีประสิทธิ์นอก ศูนย์สี่ศูนย์ นายจีรวัฒน์อาสานอก ศูนย์ห้าสี่ นางสาวธณัญชาแก้วอนันต์ ศูนย์หกสาม นางสาวศิริโสภาศรีสุข ศูนย์เจ็ดสอง จากคณะครุศาสตร์ สาขาสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ